กับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 276 นะครับ เป็นพระบ้านทั่วๆไปนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ไลน์ 0967240203 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเช่าพระบ้านตามานะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ของช่องมรดกพระเครื่องนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร 0969026829 นะครับ รายการแรกนะครับที่ไปได้มาก็เป็นนี่เลยครับพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะครับ กับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ นะครับนี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้นะครับ แล้วก็ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมดอกนี้ แล้วก็มีเต่านะครับ นี่เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับพี่แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนะปรับไฟก่อนนะ นี่แบบนี้เลยพี่นะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่ นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ พี่นะเก่าๆเลยครับ นี่นะครับ เจ้าของเนี่ยตาเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าเป็นของอะไรนะเขานำมาทำเป็นพวงกุญแจคาดเอวกับ อย่างนี้นะพี่นะเนี่ยได้มาอย่างนี้เลย นะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับพี่ นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคหลวงพ่อเงินเลยนะครับ พี่ นะครับ เป็นเต่าเนื้อจัดจ้านมากครับพี่องค์นี้นะ นี่นะครับ นี่นะพี่ๆท่านไหนที่ชอบเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เด่นทั้งเรื่องโชคลาภค้าขายนะครับพี่ นะครับ เต่าตัวนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ เต่านะครับ เดี๋ยวผมแกะดีกว่าวะ ฝุ่นขึ้นเลยนะพี่ <laughs> ฝุ่นขึ้นเลยถึงก็ต้องเป่าเลยเมื่อกี้นี้ นี่ครับพี่นี่ เป็นตะกรุดคาดเอวนะพี่นะนี่ นะครับ นี้เป็นเชือกน่าจะเป็นเชือก เก่าไม่เก่ามากนะพี่นะเชือกเนี่ยเหมือนเขาทำใหม่นะ เนี่ยเชือกเนี่ยเขาเหมือนเขารัดใหม่นะ นี่เป็นตะกรุดนะครับลงรักถักเชือกนะครับ หลวงพ่อพิษนะพี่นะ นี่นะเป็นตะกรุดของเกจิชื่อดังของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ พี่ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะพี่นะมีพี่ๆท่านไหนรู้จักมั้งครับพี่นะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะครับพี่นะเขาเรียกว่าตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ นี่อั่วด้านในเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วย สีเงินแบบนี้นะ นี่ก็เรียกตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ตะกรุดอยู่คนอยู่นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะดอกนี้เอาที่ 1,800 บาทนะครับพี่นะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะพี่นะ นี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ นี่นะครับนี่เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เขาเรียกว่าตะกรุดมงคลโสรสนะพี่ นะครับเขาเรียกตะกรุดมงคลโสรสนะครับนี่ตะกรุดมงคลโสรสนะครับ นี่นะครับ นี่ม้วนกี่รอบเนี่ย น่าจะ3รอบนะพี่นะ3รอบ4รอบนะครับพี่นี่นะ นี่ตะกรุดหลวงพ่อ หลวงปู่เอี่ยมนะครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมลงรักถักเชือกนะครับรักเก่าๆเลยนะครับพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่ นะครับ เอา 2,000 นะครับพี่นะ 2,000 นะครับ นี่หลวงปู่เอี่ยมเอา 2,000 อันนี้เอา เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกไป 1,600 หรือ 1,800 นะจำไม่ได้แล้วนะพี่นะ เดี๋ยวย้อนดูราคากันนะครับพี่นะนี่นะครับอันนี้ 2,000 เต่า 1,100 นะครับแล้วก็นี้ลืมทุนไปแล้วเมื่อกี้นี้ นะครับ 1,800 ละกันพี่นะเอา 1,800 1,800 2,000 1,000 นะครับพี่นะ หรือจะยกพวงเลยก็ได้นะครับพี่นะเขามาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ อันดับต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสวยๆเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ส่งฟรีนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ0969026829นะครับ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ FC นะ นี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับพี่นะสมเด็จองค์ที่1นะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู แบบนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ พระสมเด็จนะ นี่นะครับ นี่เป็นองค์ที่2นะครับ สมเด็จเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับสมเด็จเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับสนใจถูกใจนะครับทัก ID Line เข้ามาได้เลยนะครับหรือเบอร์โทร 0969026829 นะครับ นี่นะครับ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ นี่ครับ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆมวลสารเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับ ถูกใจนะครับ สนใจหรือถูกใจนะครับ ทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ สมเด็จฐานแซมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ นะสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยนะครับ นี่เป็นพิมพ์6ชั้นนะครับพี่นะ นี่เนื้อหาจัดจ้านเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาจัดจ้านเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ6ชั้นเขาเรียก6ชั้นพิมพ์นิยมนะพี่นะ อันนี้เป็น6ชั้นที่นิยมเลยนะครับ สวยๆเลยพี่นะโอ้โหเนื้อจัดมากองค์นี้นะ บอกเลยว่าเนื้อองค์นี้จัดมากพี่ นะครับ องค์นี้เนื้อจัดนะครับพี่นะ เนื้อจัดมากเลย นะครับ เปิดไว้ 1,500 บาทนะ องค์นี้เปิดไว้ 1,500 นะ ต่อมาองค์นี้นะพี่ องค์ที่5นะ องค์ที่5นะครับ นี่องค์ที่5เนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดเนื้อเก่าเลยสวยๆเลยครับ นะครับ นี่มวลสารนะครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นะครับเก่าๆสวยๆเลย สมเด็จองค์ที่5นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่า ขัวโตนะพี่นี่ นะครับ องค์ที่5ด้านหลังเขียนว่าขัวโตนะพี่ นะครับ นี่ด้านหลังเขียนขัวโตนะครับ มีมวลสารเป็นเม็ดแดงเม็ดดำแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ เอาไป 1,200 นะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็น หลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่เป็นคุณเขาเรียกว่า เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ สมเด็จเขาเรียกสมเด็จหัวโตนะพี่นะ นี่เป็นพิมพ์หัวโตแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ต่อมาเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นแรกปี12นะครับ เหรียญมีรอยจานนะครับแล้วก็เส้นเสี้ยนเส้นขนแมว คมๆเลยนะครับเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวคมๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเหรียญมีรอยจานนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเหรียญมีรอยจานเก่าๆเลยนะครับเส้นเสี้ยนขนแมวสวยๆเลยคมๆเลยครับ นะเอา 1,200 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะครับ เขี้ยวเสือหรือเขี้ยวหมูนะพี่แบบนี้นะ ครับ นี่นะครับเป็นของ หลวงพ่อไสวนะครับหลวงพ่อไสววัดปีดารามนะครับพี่ นี่นะครับ นี่นะสวยๆเลยพี่นะ น่าจะเป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะนี่หลวงพ่อไสววัดปีดารามนะครับพี่ นี่รอยจานยันอักขระคมชัดเลยนะพี่นะ นะครับนี่นะครับเอา 1,500 บาทนะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อไสววัดปีดารามนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยนะนี่ เป็นยันอักขระหลายอย่างเลยนะพี่นะ ครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นพระนางพญาอกนูนพิมพ์ใหญ่นะ นางพญาอกนูนพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ นี่นะครับนางพญาอกนูนพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเลยนะครับ สภาพใช้ศึกนะครับพี่นะใช้ศึกมาเลยนะครับ นี่นะครับผ่านการใช้มานะครับนี่เนื้อหามวลสารนะครับ จัดจ้านชัดเจนนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะสวยๆเก่าๆนะครับพี่นะนางพญาอกนูนพิมพ์ใหญ่นะเปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับพี่นะ สวยๆเลยเป็นเหรียญชินราชเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ นี่นะเป็นเหรียญชินราชเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นยันพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับแล้วก็ลงอักขระจานด้วย แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเลี่ยมกรอบเก่ามาเลยนะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับพี่ นะครับนี่เหรียญเก่าห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบห่วงเชื่อมนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านด้านหลังเนี่ยมี มวลสารเป็นแร่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เขาเรียกเป็นว่านเนื้อฉ่ำๆนะครับ พี่นี่ด้านข้างด้านล่างนะ เป็นรอย เป็นรูเข้าไปแบบนี้นะ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านฉ่ำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังเนี่ยเป็นมวลสารเม็ด แร่ดำๆนะ ครับ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะสนใจหรือชอบองค์นี้นะ ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับ พี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ พี่ นี่นะครับ หลวงพ่อแพรนี่เก่าๆเลยพี่นะพร้อมกล่องเลยพี่นะ เป็นตะกรุดทองคำด้วยนะพี่นี่ นะครับฝั่งตะกรุดทองคำนะครับ พี่นี่ ครับ แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดนาคนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อแพรพิมพ์ เขาเรียกฐานสิงห์นะครับ พี่นะหลวงพ่อแพรพิมพ์ฐานสิงห์นะครับ พี่นี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นี่หลวงพ่อแพรนี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะเปิดไว้ที่ 2,000 บาทนะครับ พี่นะหลวงพ่อแพรนะตะกรุดทองคำเปิดไว้ 2,000 นะครับ ชอบหรือ สนใจนะครับ ทักไลน์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ พี่องค์นี้นี่เป็นพระไพลีพินาศนะครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่เป็นพระกิ่งไพลีพินาศพ.ศ.ปี 2400 กว่าๆนะครับ ราวๆปี 2485 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าไพลีพินาศนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่าโลหะเก่าๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญ หนุมานปี 21นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหนุมานปี 21 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีเม็ดงาคมๆนะครับ อยู่หลายเม็ดเลยนะพี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะพี่นะเนี่ยสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้เลยปี 21นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นหลังหนุมานแบบนี้นะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับ พี่องค์นี้นะ เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญสมเด็จ พระ พุทธโฆษาจารย์นะครับ ยานวรเถระอะไรเจริญ สุขบทนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านไม่ค่อยออกนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เหรียญเนี่ยคมสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเหมือนเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ นะ เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านหน้าก็แกะบล็อกได้คมสวยชัดเลยนะครับ เหรียญคมดีนะพี่นะ เปิดไว้ 1,200 นะครับ นะ เป็นเหรียญเก่านะผมว่า ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็น หนุมานแบก หลวงปู่สุขอยู่แบบนี้นะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ เป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อโลหะเนื้อตะกั่วนะครับ เก่าๆเลยนะครับ หนุมานแบกอยู่แบบนี้นะ เก่านะครับพี่นะ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีรอยจานคมๆสวยๆไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ รอยจานหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับ องค์นี้สวยแบบ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ องค์นี้นะ พี่ลองสังเกตดูนะครับนี่ สวยมากจริงๆนะ องค์นี้นะครับ เป็นของหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสระนะครับ นี่ หน้าตาเด้งๆเลยนะครับ พี่นะ นี่นะครับ พี่นะ สวยๆเลยนะครับ พี่ นะครับ หน้าตาติดชัดเด้งๆเลยนะ พิมพ์ลึกเลยนะครับ พี่นะ พิมพ์เนี่ยลึกเลยนะพี่นะนี่ ปกติเนี่ยเส้นด้านหน้าเนี่ยเส้นสังกตินี่จะไม่ค่อยติดนะ องค์นี้นะติดลึกเลยนะ นี่ดูเข่านี่ลึกๆเลยพี่นะครับ พิมพ์สวยเลยนะพี่นะ พิมพ์สวยเลยนะครับ เนื้อจัดจ้านมากพี่องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ สนใจชอบหรือ สนใจชอบนะครับ ทักได้เลยนะพี่ ทักหรือโทรไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ นะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์แบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์แบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยพี่เนื้อฉ่ำๆเป็นเนื้อผงยานะครับ นี่นะครับ เป็นรอยจานด้านหลังนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อผงยา นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ พิมพ์5ชายนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์5ชาย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่เนื้อหา เหลืองๆอลามแบบนี้เลยนะครับ พระเนี่ยผ่านการใช้มานะครับพระเนี่ยผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะนี่โลหะด้านบนนะ นี่นะครับเปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับองค์นี้ชอบหรือสนใจทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น พระสมเด็จแขนแซยิดนะครับเขาเรียกสมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับ เนื้อเก่าจัดจ้านมากครับพี่องค์นี้เป็นของหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จแซยิดนะครับ หลวงปู่ภูนะครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากครับพี่ นะครับเนื้อจัดจ้านแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับ นะพี่ๆท่านไหนสนใจหรือชอบทักไลน์หรือโทรได้เลยนะพี่นะ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะองค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะ แต่เหมือนหลวงปู่บุญนะพี่นะดูเป็นหลวงปู่บุญได้เลยนะพี่ เนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยมีพี่ๆท่านไหนรู้ที่ไหมครับพี่นะแบบเนี้ยเนี่ย เป็นยัน4ตัวด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเป็นยัน4ตัวนะครับพี่นะเปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะครับพี่นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ เหรียญจอมสุรินทร์สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ นะครับแบบนี้นะครับมีโค้ดอยู่ด้านในเนี่ยพี่เนี่ยมีโค้ดอยู่ด้านในด้วยนะ ปี13นะครับ เหรียญเก่าสวยเลยนะครับพี่นะ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเลี่ยมเก่าแบบวินเทจเลยนะครับพี่ เลี่ยมเก่าแบบวินเทจแบบคลาสสิกคนโบราณเลี่ยมใช้กันนะครับ นี่เขี้ยวเสือนะพี่นะอันนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ นี่อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับพี่ ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะครับ เป็นเหรียญสภาพใช้หลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะครับ เปื้อนอะไรเนี่ย นี่เหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่ นะครับ แบบนี้ นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เอา 1,200 บาทนะครับ สนใจต่อรองได้นะครับ สภาพนี้นะครับ ไม่แพงนะครับพี่ นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะพี่นะ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่าเนื้อทองแดงผิวไฟแบบสวยเลยนะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่ นะ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ นี่มีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดไว้เนี่ยเห็นไหมนะ นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวต่อโค้ดนะครับ พี่สวยๆเลยนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นพระสังกัจจายนะครับ คมๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่พระสังกัจจายเนี่ย เส้นรัศมีการปั๊มเนี่ยพุ่งกระจายออกนะครับ ไปขอบเหรียญเลยนะพี่นะ เนี่ยก็เรียกพุ่งกระจายออกนะครับพี่นะ สวยๆเลยนะครับ เหรียญตึงคมชัดเลยนะพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ พี่นะ สวยๆเลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ลองดูนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะพี่ นะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่ นี่ปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับพี่นะ เผื่อสนใจถูกใจนะครับ องค์นี้ นะครับ เป็นปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆนะครับ เปิดไว้ 1,200 นะ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นจระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ จระเข้รุ่น2หรือรุ่นแรกไม่แน่ใจนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จระเข้เก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับพี่ นะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับพี่นะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ มีโค้ดนะพี่นะ มีโค้ดเนี่ย เป็นโค้ดยันนะครับพี่นะเนี่ย ตรงท้องก็มีนะครับ ตรง ด้านหลังนี่ก็มีนะ นี่บนหลังนี่ก็ต่อโค้ดนะครับพี่นะ ลองดูนะครับ เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะครับพิมพ์แข้งหมอนนะพี่นะ นี่นะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์แข้งหมอนลงรักนะครับปิดทองนะครับ เก่าๆเลยนะครับแบบนี้นะครับสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ นี่นะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับพี่นะลองดูนะครับเปิดไว้ 1,200 นะสนใจติดต่อได้นะครับ ต่อมานะครับเหรียญสภาพใช้อีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับสภาพใช้นะครับพี่นะพ.ศ. 2484นะครับพี่เป็นเหรียญยุคก่อนปี 2500 นะครับ เก่าๆเลยนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะด้านหลังเขียนว่าล่าผลพุนตวีนะ เป็นยัน5แล้วก็ คาถาอีก4แถวนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 นะ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม นะครับพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะองค์นี้ เนื้อเหมือนลงรักมานะครับพี่นะครับเนื้อเหมือนจะลงรักมานะครับพี่ นี่ปู่ยิ้มเก่าๆเนื้อรักย่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เนื้อรักย่นๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนเป็นเหรียญหล่อโบราณนะ เป็นเหรียญพระระฆังหลังค้อนนะครับเป็นเหรียญสมเด็จนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์ระฆังหลังค้อนนะครับ ด้านข้างนะครับมีรอยตะไบ นะครับรอยตะไบเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบ แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้า แบบนี้เก่าๆเนื้อหาแบบนี้นะครับเปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเล็กนะพี่เนี่ยเป็นเหรียญปี 2507 นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรลงยาสีแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีแดงปี 2507 นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตากนกข้างนะครับเนื้อเกสรนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ นี่นะ นี่พระปิดตากนกข้าง มีกระเทาะตามภาพแบบนี้นะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับ พิมพ์คมชัด กระหนกชัด นิ้วมือชัดนะครับ เนื้อเกสรนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ รายการสุดท้ายของ EP ที่ 276 ลาไปด้วยเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้ลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ติดต่อตามที่อยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร 0969026829 นะครับ ไลน์ 0967240203 นะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ที่รับชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ